กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังพ U รุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีไหวได้ขอรับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีจะมีพทุทธคุณในเรื่องของการงานและในเรื่องของโชคลาภใครที่อยากได้โชคลาภนะคะแนะนําให้ใช้รุ่นนี้เลยค่ะทั้งโชคลาภในเรื่องของการงานและโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลรุ่นนี้พทุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมลงทองอายุการใช้งานประมาณ5ปีลงยันพลังตัวเลขชุด4 2 8 9และ6395ยันพลังตัวเลข16ตัว ยันคาถาซึ่งพทุทธกุณทั้งหมดนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตากระดุมใส่เหรียญด้านในออกแบบเป็นพิเศษเครื่องหมายอินฟินิตีดึงดูดโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดหางซิปยิงเลเซอร์ชุดกุเล็กมหามงคลแห่งโชคลาภเครื่องลางดึงดูดเงินเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดโลโก้สามเหลี่ยมพิระมิดแห่งความมั่งคัง่ง ดวงตาราดวงตาแห่งเทพเจ้าดวงตาที่จะมองหาโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภมาให้กับผู้พกพากระเป๋าสตางค์ลูกใบออกแบบต,ตามศาสตร์ฮองจุ้ยใส่ธนบัตรใบละ1,000ได้ทั้งใบ ลูกค้าทุกท่านหลังจากรับกระเป๋าสตางค์ของเราไปจะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินและหลังจากนั้นท่านที่อยากมีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภเพิ่มมากขึ้นเราจะมีเคล็ดลับเสริมซึ่งเคล็ดลับนี้ลูกค้านับพันของเราใช้แล้วได้ผลดีมากๆในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภกลับมารีวิวให้เราก็นับพันท่านค่ะนั่นก็คือเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ราคาไป่ละ829บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศถ้าใช้เป็นวิธีการโอนเงินมีของแถมให้ สามอย่าง